สวัสดีครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็น New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสอง นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับตัวนี้ไซส์นะครับป้ายไซส์ระบุว่าเป็น สี่สิบเอ็ดจุดห้า ความยาว ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับเดี๋ยวผมวัดหน้าเท้าแล้วก็วัดความยาวให้นะครับคู่นี้สภาพดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับเป็นรองเท้ารุ่นนิยมนะครับยอดฮิตนะครับแล้วก็หายากมากนะครับสำหรับตัว วี สิบสอง นะครับนี่ครับสวยมากๆครับสวยมากๆครับท้ายเต็มๆนะครับนี่ครับผม soft นะครับเป็น soft เดิมๆนะครับนี่ครับ Fresh Foam นะครับตัวนี้บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับมาดูอีกข้างนะครับเดี๋ยวค่อยดูพื้นพร้อมๆกันเนาะนี่ครับผมสวยมากๆครับสวยมากๆนี่ครับสีละมุนมากๆเลยนะครับแล้วก็บอกเลยครับรุ่นนี้หายากมากๆนะครับพื้นประมาณนี้นะครับนี่ครับโอเคอยู่นะครับพื้นสภาพโอเคเลยนะครับผมแช่ให้ดูนะครับนี่ครับจะมีร่องรอยการใช้งานบางๆนะครับนี่ครับผมนุ่มๆนะครับ Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัวยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ มาดูอีกข้างนะครับนี่ครับผมพื้นสวยมากครับพื้นสวยมากๆครับนี่ครับผมสวยและใหม่มากๆครับพื้นนี่ครับผมโอเคครับมาดูวัดความยาว soft กันนะครับนี่ครับผมมาดูป้ายไซส์ก่อนนะครับนี่ครับป้ายไซส์เขาจะระบุแบบนี้เนาะหายากมากนะครับ วี สิบสอง นะครับ วี สิบสอง นี่ครับ สี่สิบเอ็ดจุดห้า ความยาว ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับนี่ครับมาวัดความยาว soft กันเลยนะครับนี่ครับ soft เป็น soft เดิมนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะความกว้างของหน้าเท้านะครับนี่ครับวัดแบบเห็นๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ เก้าจุดห้า นะครับถือว่าไม่แคบนะครับ เก้าจุดห้า เซนนะครับเนาะนี่ครับผมถือว่าโอเคเลยความยาวของ soft นะครับนี่ครับคือผมว่ามันโอเวอร์ไปนิดนึงนะครับเนาะในป้ายไซส์นะครับผมจะให้มันลงเท้าตรงนี้ผมว่าอ่า ยี่สิบหกจุดห้า นะครับกำลังดีเลยนะครับหรือ ยี่สิบหก เซนก็กำลังโอเคนะครับแนะนำ ยี่สิบหกถึงยี่สิบหกจุดห้า เพียงพอแล้วนะครับสำหรับตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสอง คู่นี้นะครับสวัสดีครับ